สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับ Channel Tarot Ho เก้าสิบเก้า นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมังกรลัคนามังกร ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ ในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ประจำเดือนพฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด นะคะ แล้วก็ต้องบอกก่อนทุกครั้งก่อนที่จะเริ่มอ่านคำทำนายนะคะว่าการทำนายนี้เนี่ยคือการทำนายโดยรวม คือการทำนายโดยทั่วไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือบางทีเนี่ยอาจจะไม่ตรงกับชีวิตคุณเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นให้มีสติในการรับฟังมีวิจารณญาณในการรับชม อย่าเชื่อหรืออินจนเกินไปนะคะ ให้ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น และสถานการณ์เหตุการณ์มีโอกาสการสลับฝั่งสลับฝ่ายเป็นไวเวอร์ซ่าเกิดขึ้นได้นะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มดูให้กับคนโสดชาวราศีมังกรลัคนามังกรกันก่อนเลย ว่าชาวราศีมังกรลัคนามังกรคนโสดในเดือนพฤศจิกายนความรักของคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ ขึ้นมาเป็นไพ่ The Star หูเว่ย The High Priestess Five of Cups แล้วก็ไพ่ Two of Wands ขอไพ่ขยาย Two of Wands เนี่ยค่ะสำหรับคนโสดชาวราศีมังกร ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ Knight of Cups นะคะ เรามองว่าชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะ คนโสด เรามองว่าคุณเบื่อกับการกับการใช้ชีวิตเดิมๆซ้ำๆไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นเนี่ยชาวราศีมังกรลัคนามังกรเนี่ยเรามองว่าสถานการณ์ปัจจุบันของคนโสดเนี่ยเป็นความโสดแบบน่าเบื่อ มันอาจจะอยู่นิ่งๆ ไม่ได้ดี แล้วก็ไม่ได้แย่ ในช่วงที่ผ่านมา ไพ่ The Star มันคือความหวังค่ะ เป็นไพ่แห่งความหวัง และพอไพ่ The Star ขึ้นมาคู่กับไพ่วูเว่ยมันคือการหวังว่าจะหวังว่าชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปลง มีอะไรใหม่ๆ เข้ามาให้คุณได้เรียนรู้ได้ศึกษา ถ้าพูดในแง่ของความรักก็หมายความว่า ตอนนี้ชาวราศีมังกรลัคนามังกรอาจจะเบนสาย อาจจะเริ่มไปมองหาความสัมพันธ์ทางไกล ความสัมพันธ์กับชาวต่างชาติ เพราะฉะนั้นคนโสดเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์สูงมากที่ชาวราศีมังกรลัคนามังกรจะมีชาวต่างชาติเข้ามาจีบ หรือต้องมีการเดินทางก่อน ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางภายในประเทศหรือการเดินทางต่างประเทศก็ตาม จะมีชาวต่างชาติเข้ามาจีบค่ะ เพราะฉะนั้นคุณมีโอกาสที่จะต้องเรียนรู้ในเรื่องของภาษาวัฒนธรรม และความเชื่ออะไรใหม่ๆ ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าชีวิตเนี่ยกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลง แต่มันจะไม่ได้เข้ามาทันทีทันใดในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนนะคะ เพราะว่าไพ่ท้ายๆอ่ะ มันถึงจะเป็นไพ่แห่งการเดินทางหรือการเข้ามา เพราะฉะนั้นชาวราศีมังกรและลัคนามังกร มีโอกาสที่มีคนอายุน้อยเป็นชาวต่างชาติมีความแตกต่างในเรื่องของภาษาสำเนียงหรือว่าวัฒนธรรมเข้ามาจีบคุณนะคะ แต่ถ้าถามในเรื่องหน้าที่การงานเรามองว่ายังคงที่ยังนิ่งๆยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงยังอยู่แบบนิ่งๆมีแค่ความรักที่เข้ามาค่ะ แล้วก็การเข้ามามาพร้อมกับการเรียนรู้ คุณกับเขาจะต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกันให้เยอะมากขึ้น และก็อาจจะมีการเรียนรู้ในเรื่องของภาษาเกิดขึ้นด้วยค่ะ อ่ะ คราวนี้เรามาต่อกันที่ชาวราศีมังกรลัคนามังกรที่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์กันบ้าง ไหนดูซิว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีมังกรลัคนามังกร คุณเจอเรื่องราวความรักความสัมพันธ์เช่นไรมาบ้าง ชาวราศีมังกรเจอเรื่องราวความรักความสัมพันธ์เช่นไรมาบ้างคะในอดีตที่ผ่านมา ไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่ Queen of Cups Three of Wands King of Swords Queen of Dick และไพ่แปดดาบ ขอไพ่ขยายแปดดาบหน่อยค่ะ The World อ่ะ ไพ่ใต้สำรับนะคะ ขึ้นมาเป็นไพ่ Page of Wands เรามองว่าคุณกำลังรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันจะไปถึงไหนอ่ะ มันจะยังคุยต่อไปแบบนี้เรื่อยๆ โดยที่ไม่มีการพัฒนาความสัมพันธ์ไปถึงไหนอ่ะ เพราะว่าไพ่ Page of Wands เนี่ยเรามองว่า ชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะ ในอดีตที่ผ่านมา คุณให้เวลากับความสัมพันธ์เนี้ย เยอะมากๆ บางคนอาจจะให้เวลาเป็นปีเลยเลยด้วยซ้ำนะคะ มีการคุยกันแบบระยะยาวมากๆ ทีนี้เรามาดูไพ่แต่ละใบนะคะ ในอดีตที่ผ่านมา ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ Queen of Cup Queen of Cup เนี่ยบ่งบอกถึงคนที่ละเอียดอ่อน หรือว่าเป็นคนเซนซิทีฟคิดมากในความสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นเนี่ยชาวราศีมังกรและลัคนามังกรนะคะ ตัวตนของคุณในแง่ของความสัมพันธ์ในช่วงที่ผ่านมา คุณรู้สึกหวั่นใจกับความสัมพันธ์ที่มีอยู่อยู่ตลอดเวลา เพราะว่าไพ่สามไม้เท้าขึ้นมานั่นหมายความว่ารักครั้งนี้เป็นรักทางไกล แล้วก็ไพ่ Three of Wands อ่ะนั่นหมายความว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาก็ไม่ได้พูดถึงอนาคตว่าตอนนี้เราเป็นอะไรซึ่งกันและกัน และบางครั้งเวลาที่คุณถามออกไปอ่ะ คุณก็ยังรู้สึกว่าเขาเลี่ยงหรือเฉยๆในการที่จะตอบคำถามคุณหรือเลี่ยงในการที่จะอธิบายให้คุณเข้าใจว่า ตกลงแล้วเราเป็นอะไรกัน มันเหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่พึ่งพาซึ่งกันและกัน การเจอกันระหว่างคุณกับเขามันเป็นการเจอกันในช่วงจังหวะเวลาที่อีกฝ่ายหนึ่งเขากำลังเจ็บมา แล้วการมีคุณเข้ามามันทำให้เขารู้สึกดีขึ้น ซึ่งเท่าที่ดูแล้วมีการคุยกันแบบต่อเนื่องแต่ไม่มีสถานะ ไม่รู้ว่ามันจะมีการได้เจอกันเมื่อไหร่ ไม่รู้ว่าจะต้องมีการพัฒนาความสัมพันธ์ในรูปแบบไหน และไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมาเป็นไพ่แปดดาบ กับไพ่ The World นั่นหมายความว่า คุณรู้สึกว่าคุณอึดอัดกับความสัมพันธ์เนี้ยที่มันไม่มีการเปลี่ยนแปลงสักที แล้วก็มองไม่เห็นทางออกด้วยว่าจะทำยังไงถึงจะเปลี่ยนแปลงได้ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาในช่วงอดีตที่ผ่านมา บางครั้งมันก็ดี บางครั้งมันก็แย่ และบางครั้งมันก็มีปัญหาค่ะ คราวนี้เรามาดูสถานการณ์ณปัจจุบันกันบ้างนะคะ ว่าสถานการณ์ณปัจจุบันของชาวราศีมังกรและลัคนามังกร ณเวลานี้เนี่ยความสัมพันธ์ของคนที่มีประเด็นเป็นยังไง สถานการณ์ณปัจจุบันของชาวราศีมังกรนะคะ ไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่ The Fool Page of Swords สิบเหรียญ สี่ไม้เท้า แล้วก็ไพ่ หกไม้เท้า ขอไพ่ขยายสิบเหรียญกับไพ่สี่ไม้เท้าเนี่ยค่ะ The Death อ่ะโอเค ไพ่ใต้สำรับนะคะ ขึ้นมาเป็นไพ่ สิบดาบ เรามองว่าสถานการณ์ณปัจจุบันของชาวราศีมังกรลัคนามังกรอ่ะ จริงๆคุณยังเจ็บอยู่แหละกับการที่ เอ่อ กับการที่ความสัมพันธ์เนี่ยมันรู้สึกเหมือนถูกตรึงไว้ คำว่าถูกตรึงไว้ก็หมายความว่า มันยังมองไม่เห็นการเลิกกัน แต่มันก็มองไม่เห็นการไปต่อ แล้วก็กลายเป็นว่าชาวราศีมังกรลัคนามังกรเนี่ยต้องต้องยอมรับสภาพกับความสัมพันธ์นี้ แล้วก็พยายามมองในแง่ดี มองในมุมที่มันต่างไปจากเดิม คราวนี้เรามาดูสถานการณ์ปัจจุบันกันค่ะ สถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยไพ่ The Fool ถ้าในแง่ของความสัมพันธ์เนี่ย The Fool อาจจะบ่งบอกถึงคนที่ไม่คิดอะไรเลย และทำอะไรตามใจตัวเอง แต่พอมันมาเป็นไพ่ตัวตนนั่นหมายความว่า ที่ผ่านมาคุณกดดันมากๆกับความสัมพันธ์เนี้ย จนรู้สึกว่ามันต้องออกมาละ มันต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อให้ตัวเองสบายใจ เพราะฉะนั้นชาวราศีมังกรและลัคนามังกรสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยมันก็คือการที่คุณเนี่ยทิ้งปัญหาไว้ข้างหลังหรือว่าแกล้งปล่อยเบอร์กับความสัมพันธ์นั้นไปก่อน แล้วก็พยายามหาความสุขให้กับตัวเอง บางคนในช่วงนี้ก็อาจจะเริ่มกลับมามีกำลังใจในการใช้ชีวิตกลับมามีกำลังใจในการพาตัวเองออกไปเที่ยวออกไปเดินทาง และเท่าที่ดูแล้วเนี่ยไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ Page of Swords ในใจลึกๆชาวราศีมังกรและลัคนามังกรเนี่ยยังอยากรู้อยู่ว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันจะเดินหน้าไปถึงการเป็นครอบครัว หรือว่าความมั่นคงในความสัมพันธ์ได้ไหม แต่เลือกที่จะไม่ถามเลือกที่จะเก็บทุกอย่างไว้ในใจค่ะ และณเวลาเนี้ยไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่สิบเหรียญกับไพ่สี่ไม้เท้า พอเราถามว่าไพ่สองใบนี้ขึ้นมาทำไม ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ The Death นั่นหมายความว่าสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยคุณเลิกกดดันตัวเองด้วยการไปคาดหวังกับความสัมพันธ์ที่มีอยู่ ตอนนี้คุณไม่กดดันแล้ว เพราะคุณไม่หวังอะไรละ คุณรู้สึกว่า ไหนๆทำอะไรไม่ได้ก็เดินต่อไปอย่างเงี้ยค่ะ แต่จะเลือกเดินในทิศทางที่มีความสุขที่สุด เอาตัวเองเป็นที่ตั้งให้มากที่สุด สร้างความมั่นคงให้กับตัวเองให้มากที่สุด เพราะฉะนั้นสถานการณ์ณปัจจุบันเนี่ยคุณรู้สึกว่า คุณไม่สามารถคุยกับเขาได้ ไม่สามารถเอาชนะเขาได้ เพราะฉะนั้นชาวราศีมังกรและลัคนามังกร ก็ยังเลือกที่จะเดินหน้าต่อไปในความสัมพันธ์แหละ แต่เพียงแค่ว่าไม่คาดหวัง แล้วก็มองหาความสุขด้วยตัวเองให้มากขึ้นแค่นั้นเองค่ะอ่ะ รวมถึงความสัมพันธ์นี้มันไม่สามารถอยู่ใกล้กันได้อะมันอาจจะมีพื้นเพสังคมหรือครอบครัวที่อยู่ไกลกันด้วยนะคะ คนที่คุณมีประเด็นด้วยนะคะ จะเป็นชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ ชาวราศีมีน ราศีเมษนะคะ แล้วก็ชาวธาตุดินเป็นหลักๆอ่ะคราวนี้เรามาดู energy ในเรื่องของความรู้สึกนึกคิดของทั้งคู่กันค่ะ ว่าทั้งคู่รู้สึกยังไงต่อกันแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นไปในทิศทางไหนนะคะ ขอเริ่มที่ชาวราศีมังกรลัคนามังกรก่อนนะคะว่าคุณรู้สึกเอออ่ะชาวราศีมังกรลัคนามังกรโทษทีอ่ะคุณรู้สึกยังไงกับเขาคนนั้น ขอดูหน่อยค่ะ ไพ่ Knight of Cups Strength The Moon The High Priestess เรามองว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาเป็นคนที่ไม่ชอบพูด ไม่ชอบอธิบาย เขาอยากให้คุณเนี่ยได้ดั่งใจเขาเอง หรือว่ารับรู้เอง แต่ถามว่ารักไหม เรามองว่าลึกๆแล้วอะชาวราศีมังกรลัคนามังกรอาจจะสัมผัสความรักเขาได้แหละจากการกระทำแต่บางทีการกระทำหรืออะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ย ถ้าไม่มานั่งจับตามองเนี่ยก็แทบดูไม่ออกเลยว่าเขามีความรักอยู่ในนั้น เพราะฉะนั้นเรามองว่าชาวราศีมังกรลัคนามังกรต้องสังเกตเขาเยอะมากๆ ซึ่งเรามองว่าตัวคุณเองรู้ดีว่าจริงๆเขาก็มีโมเมนต์ความรักให้กับคุณแหละ แต่แค่เล็กๆน้อยๆมันก็ไม่มากพออ่ะ energy ของความรู้สึกของชาวราศีมังกรลัคนามังกรที่มีต่อเขานะคะไพ่ใบแรกนะคะขึ้นมาเป็นไพ่ Knight of Cups นั่นหมายความว่าจริงๆคุณเป็นคนที่ชอบมอบความรักให้กับคนอื่น เพราะฉะนั้นพอเราคุณมีคนรักเนี่ยคุณก็จะเป็นคนทุ่มเทกับความรักมาก ต่อให้มันจะมีปัญหาเรื่องระยะทางเนี่ยเรามองว่าชาวราศีมังกรลัคนามังกรทะเยอทะยาน ต่อให้ไกลกันต่อให้ไม่ว่าง คุณก็ยังมีเวลาว่างให้กับเขา คุณก็ยังมีเวลาในการใส่ใจให้กับเขา แต่ในขณะเดียวกัน อีกฝ่ายหนึ่งอะเป็น Strength อะ Strength นั่นหมายความว่า ชาวราศีมังกรรู้สึกว่าตัวคุณเองอะต้องพยายามใจเย็นกับความสัมพันธ์นี้มากๆเลยอะมันถึงจะคุยกันได้ เขาถึงจะยอมฟังไม่งั้นเขาก็จะดื้อดึงดันทำให้เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ รวมถึงตัวชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ เรามองว่าคุณพยายามที่จะเชื่อใจเขา พยายามที่จะเชื่อมั่นในความสัมพันธ์นี้ แต่มันก็มีความกลัว เพราะว่าเขาไม่เคยพูดว่าระหว่างคุณกับเขามันเป็นอะไรกัน มันเป็นความสัมพันธ์ที่เดินหน้า เขาไม่ได้มีคนอื่น คุณกับเขาเดินหน้าไปด้วยกัน แต่ไม่มีความชัดเจนว่าณเวลาเนี้ยเราเป็นอะไรกัน มันเหมือนคนที่เดินทางร่วมกัน แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้เราเป็นแค่ที่ปรึกษาเพื่อนร่วมทางหรือเพื่อนร่วมชีวิตคู่ เรามองว่าคุณกำลังหวาดกลัวตรงนี้ค่ะ กลัวว่าจะเสียเวลา กลัวว่าเดินหน้าความสัมพันธ์แล้วมันจะเหน็บหนาวมากกว่าเดิม แต่ถ้าถามว่ารักไหม เรามองว่าคุณรัก และต่อให้มีอุปสรรคคุณก็ยังสู้ คราวนี้เรามาดู energy ของเขาคนนั้นนะคะ ว่าเขาคนนั้นเนี่ยรู้สึกยังไงกับชาวราศีมังกรลัคนามังกรกันบ้าง ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ Three of Wands King of Wands The Emperor โอ้ Queen เหรียญ แล้วก็ไพ่ The Sun ไพ่ใต้สำรับนะคะ ขึ้นมาเป็นไพ่หนึ่งเหรียญ ขอไพ่ขยายหนึ่งเหรียญในความคิดเขาหน่อย อ่า เรามองว่าคุณไปเจอคนบ้างงาน คนที่เห็นการทำงาน การประสบความสำเร็จในชีวิตเป็นจุดยืนจุดตั้งต้นของชีวิตทั้งหมดเลยอ่ะเพราะฉะนั้นในมุมของเขานะคะไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่ Three of Wands คือเรามองว่าเขาเป็นคนทะเยอทะยาน มองการประสบความสำเร็จในชีวิต มองความก้าวหน้าในชีวิต เพราะฉะนั้นคนเนี้ยจะทุ่มเทกับเรื่องงานมากๆ แล้วก็เรื่องเพื่อนมากๆ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเขาเหมือนพยายามชี้แจงให้ชาวราศีมังกรและลัคนามังกรเข้าใจนะว่าเขายุ่งนะ เขาไม่ว่างนะ เขามี plan นั้น plan นี้ในการจะทำนะ เรามองว่าชาวราศีมังกรอะ ทำแสดงท่าทีให้เขาเข้าใจว่าโอเค ชาวราศีมังกรเข้าใจเขาทุกเรื่องนะ รับเขาได้ทุกเรื่องนะ มันเลยทำให้เขารู้สึกวางใจแล้วก็รู้สึกว่าเขาสามารถปล่อยวางคุณไว้แบบนั้นได้ และเขาเนี่ยขึ้นมาเป็นไพ่ The Emperor แสดงว่า เขาคิดแล้วว่าเขาเลือกที่จะไปต่อกับคุณเนี่ยแหละ และในขณะเดียวกันเขาก็รู้สึกว่าการที่จะไปต่อกับคุณเนี่ย เขาสามารถเป็นตัวของตัวเองได้ เขาสามารถบ้างานขนาดไหนก็ได้ เขาสามารถที่จะไม่ต้องมาดูแล take care คุณได้ เพราะว่า ไพ่ควีนเหรียญคุณไม่เคยร้องขอเลย หรือว่าคุณอาจจะแทบไม่เอ่ยปากบอกเขาเลยว่าคุณต้องการอะไร เพราะฉะนั้นในมุมของเขาเขาเลยคิดว่าคุณน่ะยอมรับได้ยอมรับเขาที่เป็นเขาแบบนี้ได้ ซึ่งมันทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยไม่หวือหวาเลย แต่เขาก็มีความสุขดี เพราะว่าไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมาเป็นไพ่ The Sun เป็นความสุขที่เรียบง่ายมาก แล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาแทบไม่ต้องเปลี่ยนตัวเองเลย เขาเข้าใจว่าคุณรับเขาได้ค่ะ และเท่าที่ดูแล้วเมื่อกี้ที่ไพ่ขึ้นมาใต้สำรับเป็นไพ่หนึ่งเหรียญเนาะหนึ่งเหรียญมันคือโอกาสหรือของขวัญในชีวิต ซึ่งพอเราถามไพ่ว่า ไอสิ่งที่เขาคิดว่ามันคือของขวัญในชีวิตเนี่ยคืออะไร ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่สี่ไม้เท้าสี่ไม้เท้าคือการได้รับความร่วมมือจากคุณ ที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาอะสามารถไปโฟกัสเรื่องของความมั่นคงในชีวิตเรื่องของครอบครัวในชีวิตของเขาได้เต็มที่นั่นเองค่ะ เรามองว่าแนวคิดต่างกัน คราวนี้เรามาดูบทสรุปให้กับชาวราศีมังกรและลัคนามังกรกันค่ะว่า ในเดือนพฤศจิกายนคนที่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์ ความรักของคุณจะเป็นยังไงต่อไป ชาวราศีมังกรและลัคนามังกรในเดือนพฤศจิกายนความรักของคุณจะเป็นยังไงต่อไปคะ ไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่ Page of Cups King of Cups The Star สามถ้วย แล้วก็ไพ่ The Wheel ขอไพ่ขยาย The Wheel และไพ่สามถ้วยหน่อยค่ะ สี่เหรียญอะ ในเดือนพฤศจิกายนนะ ชาวราศีมังกรและลัคนามังกรจะเริ่มรู้สึกหมดความมั่นใจในความสัมพันธ์ คุณอาจจะหาที่ปรึกษา คุณอาจจะขอคำแนะนำจากเพื่อนฝูง ซึ่งในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคุณจะคิดมาก เพราะว่าไพ่คิงถ้วยในที่นี้เรามองว่าตัวตนของคนรักอะเปลี่ยนไป แต่เรามองว่าเขาไม่ได้มีคนอื่นหรอก เขาอาจจะแค่มองหาลู่ทางการทำงานใหม่ๆ การลงทุนอะไรใหม่ๆ ซึ่งมันทำให้ชาวราศีมังกรรู้สึกว่าเขาเปลี่ยนไปอะทำไมเขาเข้าสังคม ทำไมเขามีการติดต่อหรือว่าติดโซเชียล เรามองว่าเขาอาจจะหาคู่ค้าคู่สัญญา หรือสังคมอะไรใหม่ๆ เพื่อเป็นช่องทางในการทำงานให้กับตัวเขาเอง ในการเติบโตให้กับตัวเขาเอง แต่อาจจะมีโอกาสที่เกิดความเข้าใจผิด แล้วก็มีโอกาสที่คุณเนี่ยจะไปขอคำปรึกษากับเพื่อน เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็มีโอกาสสูงมากเช่นกันที่เพื่อนน่ะจะแบบพยายามให้คุณไปมองหาสิ่งอื่นที่มันมั่นคงกว่า พยายามให้คุณเนี่ยไปมองหาคนที่มันมีความใกล้เคียงกับคุณมากขึ้น ที่สามารถอยู่ใกล้กันได้มากขึ้น หรือเป็นครอบครัวกันได้มากขึ้น ก็จะทำให้ชาวราศีมังกรและลัคนามังกรเนี่ยหวั่นใจในเดือนพฤศจิกายน ความสัมพันธ์ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนไปจากเดิมเลยค่ะ อาจจะมีแค่ความคิดเองเออเองที่ทำให้ตัวชาวราศีมังกรและลัคนามังกรเนี่ยเกิดความฟุ้งซ่าน เกิดความหวาดกลัว เกิดความแพนิคในความสัมพันธ์นั่นเองค่ะ อ่ะ คราวนี้เรามาดูบทสรุปคำแนะนำจากไพ่กันค่ะ ว่าไพ่อยากบอกอยากเตือนอยากแนะนำอะไรชาวราศีมังกรและลัคนามังกรบ้าง ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่แบกโลก นั่นหมายความว่าทุกสิ่งทุกอย่างดูหนักไปหมดเลยสำหรับชาวราศีมังกรและลัคนามังกร เรื่องงานที่มันรุงรังพันตัวก็เยอะไปหมด ปัญหาเรื่องงานก็มีปัญหาเรื่องความรักก็มี แต่ไพ่บอกว่าไอ้สิ่งที่คุณพยายามแบกมันไว้ทั้งหมดอ่ะมันประสบความสำเร็จนะ แต่เพียงแค่ว่าคุณต้องพูดมันออกมาบ้าง การจับตามองอย่างเดียวไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาค่ะ แต่การพูดออกมาการเปิดอกคุยกัน พูดคุยกันแบบตรงไปตรงมาน่าจะเป็นวิธีการที่ดีที่สุดค่ะ เรามองว่าที่ชาวราศีมังกรและลัคนามังกรไม่กล้าพูดอ่ะ เพราะรู้สึกว่าบรรยากาศในความสัมพันธ์มันไม่ค่อยดี หรือว่าคนรักเป็นคนที่ค่อนข้างดุหรือว่ามีอำนาจในความสัมพันธ์ เหมือนคุณกลัวไป คุณกลัวไปเองอะว่าการพูดออกไปอะหรือการเรียกร้องอะไรออกไป อาจจะทำให้อีกฝ่ายไม่พึงพอใจและทำให้คุณทั้งคู่เกิดการขัดแย้ง แต่เรามองว่า ไพ่กำลังบอกว่าถ้าหากว่าจับตามองอย่างเดียวอ่ะมันไม่สามารถเคลียร์ใจกันได้ มันก็เกิดความไม่เข้าใจ เกิดความไม่ไว้วางใจ เพราะฉะนั้นการพูดออกไปตรงๆ มันจะเกิดความเข้าใจกันมากขึ้น แต่พูดกันในรูปแบบที่ไม่งองแงนะคะ จะส่งผลดีกับความสัมพันธ์นี้มากขึ้นเอง โอเค จบไปแล้วนะคะสำหรับการทำนายในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ ของชาวราศีมังกรและลัคนามังกร ประจำเดือนพฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด สำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่ๆ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่อยากดูดวงส่วนตัวสามารถทักทาย แอดไลน์ทักทายกันเข้ามาสอบถามคิวหรือรายละเอียดในการดูดวงได้นะคะ ไลน์มีแอดนำหน้าด้วยนะคะ หรือถ้า ไม่สะดวกไม่แอดไม่ติดคลิกลิงก์ใต้คลิปแอดเข้ามาก็ได้นะคะ โอเคสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ